โอเคค่ะ สวัสดีค่ะแม่ชาวทุกคนนะคะ วันนี้จะมาแกะพัสดุที่เราได้มาจากที่โรงเรียนกันนะคะ ก็เราเล่นกับเพื่อนนะคะ จับฉลากอะไรอย่างนั้นนะคะ จับฉลากนะ เราได้รางวัลที่ 2 เห็นไหมนะคะ เดี๋ยวไปแกะกันนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาแกะกันเลยนะคะ ด้านหน้าก็เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ห้ามลง YouTube นะคะ โอเคค่ะ ก็จะไม่ลงนะคะ อันนี้จะแกะทางด้านนี้จะแกะง่ายกว่านะคะ ขอตัวแกะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เราแกะอีกข้างนึงแล้วกันนะ เราตัดเองแล้วกันนะ แข็งมาก เย้ แกะออกแล้ว นี่อยู่ข้างใน โอ้ ชิ้นแรกนะคะ ชิ้นแรกก็เป็นหมวกบาร์บี้ค่ะ นี่นะคะ หมวกบาร์บี้ เดี๋ยวเราขอตัวไปเอาบาร์บี้ให้ทุกคนดูก่อนนะคะ มาลองใส่ก้นใส่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ตุ๊กตาบาร์บี้มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นมีข้อต่อนะคะ ซื้อจากญี่ปุ่นนะคะ ตอนนั้นก็ไปญี่ปุ่นมาแล้วก็ได้ไปเห็นตุ๊กตาบาร์บี้ตัวนี้นะคะ ก็ตอนแรกก็รู้จักมันนะคะ ก็เลยซื้อมา ผมก็ยาวเท่านี้นะ ค่ะ เดี๋ยวจะลองใส่หมวกให้ดูนะคะ นี่นะ มันจะไม่ค่อยใส่เท่าหมวกพอดีเท่าไหร่นะคะ ก็เหมือนคุณหนูนะคะ ขอโทษนะคะ คือตัวมันจะสั่นๆ โต๊ะมันขาไม่ค่อยเท่ากันนะคะ ต้องขอโทษจริง นี่ ว้าว เราให้บาร์บี้นะคะ นั่งเป็นเพื่อน ให้บาร์บี้มานั่งดูถ่ายวิดีโอนะคะ ใส่หมวก ค่ะ ชิ้นไปนะคะ ก็จะเป็นสกุชชี่ เป็นสกุชชี่หมั่นโถวนะคะ แป๊บนึงนะ เป็นสกุชชี่หมั่นโถวค่ะ นิ่มสโลว์ด้วย หอมมาก หางก็เป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ขอตัวไปปรับโต๊ะเก้าอี้ก่อนนะ ปรับไม่ได้อะ <laughs> มันโต๊ะใหญ่นะคะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว มันโถก็หอมดีนะคะ นี่สโลด้วย เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นโอ้ยเป็นสกอตเทปค่ะ สีเหลืองนะคะ ชิ้นต่อไปค่ะก็จะเป็น ไม้พาย ไม้พายทำสลาม เดี๋ยวจะทำสลามนะคะ ไซส์เล็กนะคะ มันจะแข็งๆเหมือนพลาสติกของเล่นเลยอะ่ะ นี่นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นไข่เอกนะคะ อันนี้มันน่าจะไม่มีอะไรอยู่นะมันเบามาก ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น แหวน แหวนหัวใจค่ะ ใส่ก้อยเลย นี่ ค่ะค่ะ ต่อไปก็จะเป็น โน้ตสองอัน นี่นะคะ ก็เขียนว่า ขอให้ชอบนะนี่นะคะ แผ่นกระดาษนี้นะคะ Ivy Love Love นะคะ ก็นี่ค่ะ channel คนที่ส่งมานะคะ เห็นกันไหม นี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันเยอะนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย